Welcome to my channel. Good morning. I am Thunyaluk or Tanya. It's my nickname. I'm from Bangkok, Thailand. This is the first live from Bangkok. I like to show and learn together with you if you like. It is Bible. Bible. I have this Bible. Oh, it's wrong. Sorry. And I have Thai version, this one. And oh, this is a song. I have this Bible in Thai, but it's very old and have cover. And I have Thai version of song. Do you have it? This. Okay, I will learn all together by starting with my play. Play with me. สวัสดีค่ะท่านผู้ชมธัญญานะคะธัญญาไลฟ์จากกรุงเทพประเทศไทย วันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีที่ธัญญาจะได้เริ่มอ่านพระคัมภีร์อีกรอบหนึ่ง ซึ่งรอบเก่าเนี่ย รอบแรกที่อ่านไปเนี่ย มันนานมากจนลืมไปเลย แล้วก็การเรียนรู้ของโลกมนุษย์ในปัจจุบัน ก็ทำให้เราสมองและร่างกายไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองเลย ธัญญาขอกลับมาหาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นะคะ เรามาหาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ด้วยกัน สิ่งที่เราอยากได้ขอพระองค์ สิ่งที่เราอาจจะต้องทนทุกข์ร่วมกับมนุษย์ทุกคนในโลก ก็ขอพระองค์ทรงเมตตาโปรดนำพาเราด้วย และให้เบาบางลงนะคะ สรรเสริญของพระเจ้า ขอพระทัยพระองค์ทรงเช้าวันนี้ ขอทรงเมตตาให้ข้าพระองค์ ได้มีความ สามารถ ในการที่จะไลฟ์ สดในเช้าวันนี้ ขอทรงเจิมปากและเจิม สมองเจิมใจของข้าพระองค์ ให้สามารถถวายสรรเสริญพระองค์ ได้ อย่างจับจิตจับใจ และเป็นนิจ อาเมนพระเจ้า ขอเริ่มที่ ร้องเพลงถวายสรรเสริญพระเจ้าก่อนนะคะ โดยที่ขอเริ่มที่ภาษาไทย นะธัญญาขอเริ่มที่ บทที่ 34 นะคะนมัสการพระบิดา เพลงการไถ่ของพระองค์ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยก็จะเป็น หน้าที่ 39 English version is 39 page 39 okay <laughs> Let me ขอซับน้ำตานิดหนึ่งขออภัยค่ะ เรามาร้องเพลงด้วยกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ หน้าที่ 34 นะคะ บทเพลงที่ 34 ราศีแด่พระบิดาทรงทำกิจยิ่งใหญ่ ทรงรักชาวโลกจึงประทานพระบุตรมาให้ วางไว้พลีชีพช่วยเราโดยสำเร็จการไถ่ เปิดประตูพระคุณชีวิตทุกคนเข้าได้ สรรเสริญสรรเสริญ ทั่วโลกชื่นชมยินดี สรรเสริญสรรเสริญ ปวงชนโห่ร้องเปรมปรี จงมาเฝ้าพระบิดาโดยพระบุตรรวมใจ อาไว้ราศีพระองค์ทรงทำกิจยิ่งใหญ่ โอเคขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอร้อง รอบเดียวนะคะ ข้อที่ 1 ต่อไปก็เพื่อไม่ให้ อิจฉากันนะคะ ก็ ขอร้องเพลงนมัสการพระองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ใน บทเดียวกันนะคะ แต่เป็นบทเพลงที่ 39 บทเพลงที่ 39 นะคะ 39 ก็เป็นภาคภาษาอังกฤษ ทำนองเดิมนะคะ ช่วยธัญญาด้วยนะคะ To God be the glory, great things He had done. So loved He the world that He gave Us His Son, who yielded his life our redemption to win, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he has done. อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ภาคภาษาอังกฤษจบไปนะคะ คราวนี้เรามาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ ธัญญาเลือก บทพระคัมภีร์เอเฟโซ บทที่ 4 ข้อ 6 ถึงข้อ 8 ซึ่งเป็น มานาหรืออาหารที่มาจากพระคำของพระเจ้า ที่พี่สาวมอบให้พี่น้องทุกคนได้ กินดื่มกันนะคะ ก็ขอตาม บทพระคัมภีร์นี้ กับพี่สาวก่อนนะคะเพราะธัญญายังไม่เก่งเลย ทุกคน เปิด เอเฟโซหรือเอเฟซัสเนี่ยค่ะ บทที่ 4 ข้อ 6 ถึงข้อ 8 English version is Ephesians chapter 4 number 6 to 8. We learn and read together, okay? If you like to share something, please live together with me. I'm open. Just tell me. Thank you. โอเค เรามาเริ่มอ่านพระคัมภีร์ บท เอเฟโซบทที่ 4 ข้อ 6 ถึงข้อ 8 ด้วยกันนะ อยู่ในหน้าที่ 555 เอเฟโซบทที่ 4 หน้า 555 โอ้โห เลขตรง 5 เลยนะคะ บทที่ 4 ข้อ 6 เริ่มอ่านข้อ 6 ถึงข้อ 8 นะคะ พร้อมกันค่ะ พระเจ้าองค์เดียวผู้เป็นพระบิดาของคนทั้งปวง ผู้อยู่เหนือคนทั้งปวง และทั่วคนทั้งปวง และในคนทั้งปวง แต่ว่าพระคุณนั้น ทรงโปรดประทานแก่เรา ทุกทุกคนตามขนาดซึ่งพระคริสต์ประทานให้ เหตุฉะนั้นพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่า ครั้นพระองค์ได้เสด็จขึ้นไปที่สูง พระองค์จึงทรงพาเอาเชลยนั้นไปเป็นเชลยอีก และได้ประทานของประทานแก่มนุษย์ ทุกคนทุกท่านมนุษย์ทุกคนมีของประทานประจำตัวนะคะ ขอให้เราได้ค้นหาของประทานนั้นจากพระเจ้าที่ฝังอยู่ในประจำตัวของเรานำออกมาใช้ในชีวิตประจำวันและถวายสรรเสริญพระเจ้าด้วยนะคะเอาล่ะเพื่อไม่ให้ขัดแย้งกันนะ ก็มีเรามาเรียนรู้พระคัมภีร์ภาคภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ Come on, we will not jealous to each other. I can read Bible in English with you, and it's the same chapter. Ephesians chapter 4, number 6 to 8. Okay, we are ready to learn and read together. Happy. Chapter 4, Ephesians. The page number is 390. This is mine. Okay. We start. Number 4. There is one body and one spirit, just as there is one hope to which God has called you and me. There is one Lord, one faith, one baptism. There is one God and Father of all people, who is Lord of all, works through all, and is in all. Each one of us has received a special gift in proportion to what Christ has given. As the scripture says, when he went up to the very high, he took many captives with him. He gave gifts to people. God gave gift to people, including me. So we try to find out and use it in our daily life that God bless us, God gave us. Okay, so that we will be happy in this world and in the other world that we don't know. Thank you that we learn today together. If you have any opinion, any ideas for me that I can improve this, please tell me. Share your idea together to get in good improvement. Thank you for today. Happy Monday. Amen. Thank you, God. Bye bye. See you next time. ก็งงๆอะนะ ใช้ยังไง เป็นครั้งแรกอะใช้ Highlight Save to Channel.